สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐณิชา บุตรบาล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับแปด เลขที่สิบห้าค่ะ
โจทย์ถามว่าเส้นตรงที่ผ่านจุด A สี่ สอง และ B หนึ่ง ลบห้า ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุด C x ลบสาม และจุด D ศูนย์ หก จงหาค่า x m หนึ่ง เท่ากับ m สอง เท่ากับลบหนึ่ง m หนึ่ง เลยจะเท่ากับสองลบลบห้าส่วนสี่ลบหนึ่งก็จะได้เท่ากับเจ็ดส่วนสาม m สอง เท่ากับลบสามลบหกส่วนด้วย x ลบศูนย์จะจะได้เท่ากับลบเก้าส่วน x บรรทัดข้างล่างก็จะเป็นเจ็ดส่วนสามคูณด้วยลบเก้าส่วน x จะได้เท่ากับลบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเจ็ดคูณลบเก้าเท่ากับลบหนึ่งวงเล็บสามคูณ x อันนี้จะได้เท่ากับลบหกสิบสามเท่ากับลบสาม x อันนี้ก็จะย้ายข้างมาเป็นสาม x เท่ากับหกสิบสาม x เท่ากับหกสิบสามส่วนสามอันนี้ก็จะได้ พอเราตัดทอนเสร็จเราก็จะได้ x เท่ากับยี่สิบเอ็ดคำตอบก็คือข้ององูค่ะ